สวัสดีครับ วันนี้แอดมินโอปอนะครับกับรู้ก่อนใครนะครับ วันนี้ก็จะมาพบกับชุดของ s b t ศูนย์ เจ็ด นะก็เป็นชุด Perfect Time Dragon นะครับ ก็ในชุด ศูนย์เจ็ด นี้ก็จะเป็นแบบซองสุ่มนะครับ แบบซองสุ่ม หนึ่ง ซองมีอยู่ ห้า ใบเนะซองละ สี่สิบห้า บาทนะครับ ก็ถ้าสนใจก็สามารถที่จะสั่งซื้อได้ในเว็บ vgcardshop.com ได้เลยนะ ก็บล็อกหนึ่งนะมีอยู่ ยี่สิบ ซองนะครับ โอเค
VG card shop ตัวท็อปเรื่องการ์ดเกม สามารถสั่งซื้อสินค้าได้ในเว็บ ค่าส่งเริ่มต้นเพียง สามสิบเอ็ด บาทได้เลยนะครับ เพียงแค่กดใส่ตะกร้า เลือกวิธีการจัดส่งที่ต้องการ สามารถจ่ายปลายทางได้นะครับ พอกดสั่งซื้อ สามารถสั่งซื้อโดยไม่เป็นสมาชิกได้ และเมื่อกรอกที่อยู่ครบก็กดดำเนินการต่อได้เลยนะครับ ตัวปุ่มจะเป็นสีเทานี้ก็สามารถสั่งซื้อได้เลยนะครับ
ในคลิปนี้นะครับก็จะพูดถึงภาคีมังกรสายสัมพันธ์นะกับอากิโตะร่างใหม่นะครับ ได้รับพลังของดากอตเป็น ก็อตอากิโตะนะเทพแห่งความเร่าร้อนเทพแห่งความร้อนแรงและสายสัมพันธ์นะก็อตอากิโตะฉันเชื่อมั่นในความร้อนแรงของพวกมาสโตะในพลังของสายสัมพันธ์นะ power defense อย่างละ หมื่น นะครับ จ่าย สาม gauge แล้วก็นำ monster บนสนามเรานะหรือในช่อง drop รวมกันไม่เกิน สี่ ใบเข้าสู่ soul ของการ์ดนี้นะก็คือหยิบก่อนแล้วค่อยจ่าย gauge นะครับ เมื่อเริ่มต้น Attack Phase ของเราทิ้งใบบริสุทธิ์จากกองการ์ด สาม ใบนำจากในนั้นกี่ใบก็ได้เข้าสู่ soul ของการ์ดนี้นะก็หยิบกองมายัด soul ได้เลยนะสามใบ แล้วก็มี Spiral D Share เนะแต่เป็น Dark God D Share นะครับ หากการ์ดนี้อยู่ในช่องกลางนะครับ การ์ดนี้ได้รับความสามารถนะได้รับ D จาก D Share จากการ์ดใน soul นะครับ และ size ของ monster ในช่องซ้ายและขวาลดลง หนึ่ง หน่วยนะ แล้วก็มี D Share ด้วยนะครับนะมี D Share ด้วยนะแล้วก็มี D G D Share D G D G Share ดาว Spiral ปกติมันจะเป็น Spiral D Share ใช่ไหมอันนี้ก็ถือว่าเป็นมันมีความสามารถ D Share นะก็รับความสามารถของตัวอื่นด้วยเช่นกันนะอ่าแล้วนอกจากนั้นก็ลดไซส์ข้างๆได้ด้วยนะครับนะกลับมาร่างใหม่ Triple Attack Penetrate เนี่ยมีเทครัวๆเลยนะครับ ไอเทมนะครับกับดาบเทวะมังกรสายสัมพันธ์ Spiral อากิโตะนะดาบใหญ่ที่มีพลังของมังกรสายสัมพันธ์ ซึ่งกลายเป็นเทพไปแล้วสถิตอยู่ การโจมตีของมันประดุจหนึ่งเสียงคำรามสถานแผ่นดินนะครับ ก็จ่าย life สองหน่วย แล้วก็นำภาคีมังกร สอง ใบจาก drop เข้าสู่ soul นะครับ ตีได้แม้มีช่องกลางเนอะแล้วก็หากเรามีดากอตและภาคีเนอะ ในใบเดียวกันอยู่จะได้รับคีบวกสองมี double attack มี soul guard นะครับ soul การ์ดนี้ไม่ถูกทิ้งด้วยความสามารถของการ์ดคู่แข่งนะมี D-share ด้วยนะอ่าแล้วก็รับความสามารถของการ์ดใบอื่นด้วยนะแล้วก็แจกด้วยนะการ์ดกันถอด soul Bond Shield นะครับโล่แห่งมังกรสายสัมพันธ์นะครับหยุดตีได้นะครับหยุดใน turn แรกได้เหมือนกันแต่ถ้าเกิดมีภาคีมังกรสองใบนะจะได้สอง gauge ได้สอง life หากมีทั้งดากอตและภาคีนะครับจะได้จั่วด้วยนะการยกเลิกอันนี้เหมือนพาเหมือนทรงกลมฟ้านะ ทะลวงไทเซล่านะครับตรงนี้ยังไงต้องทะลวงเข้าไปเท่านั้นนะครับจ่าย gauge กับจ่าย life ได้อย่างละหนึ่งนะเมื่อตีนำการ์ดที่มี D-share จาก drop เราเข้าสู่ soul ของภาคีได้นะครับและได้รับสอง life แล้วก็จั่วหนึ่งใบครับมี double attack แล้วก็ soul guard ครับมีความสามารถดีเอาไว้แจกเพื่อนได้ด้วยนะใน turn ของเรานะฮะการนี้ power บวก สองพัน ตามจำนวนการ์ดใน soul ของตัวเองนะครับก็ดูว่า soul มีกี่ใบนะครับ สวยเลิศชาชานะครับเป็น monster size หนึ่งนะที่มีความสามารถเคาน์เตอร์นะครับ เลือกการ์ดที่มี D-share บนสนามของเราหนึ่งใบนะครับสามารถจ่าย life หนึ่ง เพื่อ stand การ์ดที่เลือกได้นะครับ แล้วก็มี D-share นะได้รับความสามารถอื่นแล้วมีแจกความสามารถคือ เมื่อการ์ดนี้จะถูกทำลายจ่ายสอง gauge นะครับเพื่อยกเลิกการทำลายนั้นได้ครับ เอามา stand ได้นะ stand นี่ต้องอยู่ในสนามนะส่วนจ่ายสอง gauge ยกเลิกการทำลายเอาไว้แจกเพื่อนได้นะครับ อันนี้ก็อตอากิโตะนะพูดไปแล้วนะ สุดยอดระเบิดเกลียวสว่านครับพลังแห่งสายสัมพันธ์เต็มพิกัดนะครับ นะ โอ้สัมผัสได้ว่าพลังของทุกคนมารวมกันฉันกำลังไปสู้พร้อมทุกคนนะกับการถอด soul จาก monster อากิโตะนะและทิ้งการ์ดหนึ่งใบ ใช้ความสามารถแบบเคาน์เตอร์ได้ครับจนจบ turn นี้ monster อากิโตะทุกใบจะกันทำลายนะครับ life ไม่เสียหายและนำการ์ดทุกใบในช่อง drop กลับเข้ากองการ์ดและสลับกองนะก็คือกันทำลายนะ อันนี้กัน life กันยิง life ด้วยนะเรียกว่าเป็นใบกันตายนะไม่ได้มีเงื่อนไขอะไรใดๆทั้งสิ้นนะว่าจะต้องมี drop กี่ใบนะครับแต่ก็เอาไว้วนกองนะเพราะว่าอากิโตะท่าทางจะหมดกองได้นะครับเป็นอมตะไป turn หนึ่งครับ วูบไหวลิมโบนะครับยู่สบายกันดีไหมนะครับเมื่อการ์ดนี้เข้าสู่สนามครับดูกองเจ็ดใบครับนำอากิโตะนะหรือ item ภาคีมังกรนะครับ ไม่เกินหนึ่งใบขึ้นมือนะที่เหลือไว้ใต้กองการ์ดนะหากนำขึ้นมือก็จะทิ้งมือหนึ่งใบครับ กันมี D-share นะแล้วก็มีดี การ์ดบนสนามเรานะจะกันถูกยกเลิกความสามารถด้วยนะครับโอเคนะครับอันนี้ก็เป็นภาคีมังกรสายสัมพันธ์นะมีใบอมตะนะแล้วก็มี spiral D-share แบบดากอตมาใหม่นะครับมีใบ stand นะ ก็กันโล่ใบใหม่มีไอเทมใบใหม่นะครับที่มาเสริมแกร่งได้มากยิ่งกว่าเดิมนะครับถ้าใครชอบคลิปนี้นะหรือว่าเล่นอากิโตะนะหรือว่าอยากจะหาคลิปอื่นก็สามารถที่จะกดดูกับแอดมินได้นะครับสำหรับวันนี้แอดมินโอปอก็ลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับบ๊ายบาย